สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญค่ะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราจะจับตาเรื่องอะไรกันดีคะ
โอ้โหหลายเรื่องวันนี้ก็หนักไปทางเรื่องของการจัดระเบียบชายแดนหน่อยนะเราได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนด้วยนะ
ค่ะ
เรื่องของนักท่องเที่ยวเรื่องของ พี่น้องที่เดือดร้อนที่อำเภอปาย แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน
เรื่องของเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
นะก็คนเดือดร้อนกันเยอะตอนนี้ลดดังฮะได้รับ
อืม
โทรศัพท์แปลกๆไหม
เอ่อหมิวบล็อกตลอดค่ะ
บล็อก
โหลดแอปบล็อกเลย
<laughs> บางคนบอกว่าน้อยลงนิดหนึ่งนะแต่บางคนบอกยังเหมือนเดิมเอาละเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมนะแต่ว่ามันเหยื่อมันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะน้องหมิว บอกว่าเป็นหลายแสนคนนะในประเทศนี้
อืม ค่ะ
อย่างที่เขาบอกแหละที่เป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อให้กับ ออนไลน์ก็ตามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดีวันละแปดสิบล้านบาทนะบ้านเราเนี่ย
มันเยอะนะพี่สำราญนะ
สูญเสียใหญ่โตนะใหญ่หลวง
อืม
ช่วงแรกเราก็จะไปคุยกับคนที่มีความปรารถนาดีต่อสังคม
ค่ะ
จะช่วยเหลือเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ นั่นก็คือคุณรณรงค์แก้วเพชรนะคะ ประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรม ทนายรณรงค์ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมรณรงค์แก้วเพชรครับ
ครับเห็นว่าทราบข่าวว่าคุณทนายรณรงค์นี่ จะรวบรวมตั้งเป็นศูนย์ที่จะรับเรื่องราวร้องทุกข์ ให้เหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไปร้องเรียนใช่ไหมครับคุณทนาย
ผม มีข้อมูลของผู้เสียหายอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง ผมแค่จะชวนทุกคนเนี่ยที่เสียหายเนี่ยไปทวงถามหน่วยงานที่มันต้องรับผิดชอบให้มันทำตามกฎหมาย
ฮะ
ดีกว่าเราจะอยู่บ้านเฉยๆอยู่แบบสังกตายแบบนี้เราต้องไปถามหาความยุติธรรมกลับมา
อืม
เราไม่ยอมหรอกครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผู้เสียหายห้าแสนกว่ารายก็ไปถามที่ตำรวจใกล้บ้านไปแจ้งความทุกคนก็ทำเหมือนกันหมด
ครับ
คำตอบก็คือเขาอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราทำอะไรเขาไม่ได้
อืม
แต่พอความจริงมันเปิดเผยมาว่าไอ้กลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีการส่งสวยกันอย่างเงี้ย มันก็ต้องเอาให้มันชัดนะว่ายังไงบ้างหรือจะเป็นจะบอกว่าคุณเป็นกองกำลังที่อยู่ในแนวชายแดน
อืม
แล้วคุณจะมีอภิสิทธิ์ในกฎหมายไทยมันก็ไม่ได้
ฮะ
ทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็อยู่ในกฎหมายฟอกเงินใครรับไว้ใครเอาไปร่วมกันฟอกก็ต้องถูกดำเนินคดี
ครับ
ไม่มีใครหรอกครับที่เป็นผู้เสียหายหรือเป็นเหยื่อจากตรงนั้นเมื่อพวกคุณได้รับผลประโยชน์กันทุกคน แล้วถ้ามันมีหลักฐานโดยเฉพาะที่สภาความมั่นคงแห่งชาติก็บอกอยู่ว่าตรงไหนบ้างที่เป็นกลุ่มของ คอลเซ็นเตอร์ อยู่ในพื้นที่ของใคร เขาเอาเงินไปจ่ายบำรุงให้กับหน่วยงานไหนในประเทศนั้นๆถ้ามันผิดกฎหมายไทยมันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องไปให้ถึงที่สุดไปให้ถึงสุดซอยต้องออกหมายจับเขา
ครับ ครับตกลงคุณทนายรณรงค์นี่จะทำสองอย่างใช่ไหมหนึ่งก็คือรับเรื่องจากพี่น้องที่เดือดร้อนสอง จะไปกดดันเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบให้เดินให้สุดซอยอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
จะเน้นตรงไหนเป็นหลักก่อน
ประชาชนห้าแสนกว่าคนเนี่ยมีครอบครัวนะครับคุณสำราญ
ครับ
ผมเชื่อว่าห้าแสนกว่าคนที่ได้รับผลกระทบ ไม่ได้มีใครมีสภาพความเป็นอยู่หรือว่าสภาพ ที่มันดีหรอกครับถ้าเขารู้ว่าตำแหน่งตรงไหนที่เขาไปรวมตัวกันแล้ว มันจะปราบได้หรือมันจะทำให้หน่วยงานรัฐขยับได้เขาก็ต้องไป
ทีนี้นี่
แต่ผมกลัวอย่างเดียวว่าเขาไปกันแล้วอ่ะบางคนที่
ฮะ
เขา เสียหายหนักหรือกระทบหนักเขาจะไปทำอะไรตรงนั้นบ้างก็ไม่รู้
เอาอย่างนี้คุณทนายรณรงค์สมมติผมกับคุณหมิวนี่เดือดร้อนผมก็ไปร้องทนายได้เลยในวันนี้ใช่ไหมว่าผม โดนตบทรัพย์เป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นบาทอย่างเนี้ยผมไปร้องที่ทนายได้ใช่ไหมหรือยังไงฮะ
เดี๋ยวเราจะได้ทำเป็นเครือข่ายไว้แล้วเราก็จะจับตาดูการทำงานของรัฐบาล
อ๋อ อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมสอบสวนคดีพิเศษหน่วยงานความมั่นคงว่าหน่วยงานไหนที่มีพฤติกรรมอุ้ม
อ่า ครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎหมายบ้าง เราจะรวมตัวกันไปถ้าเรารู้ว่าหน่วยงานไหนไม่ทำหน้าที่ที่ต้องทำขนาดเขาพูดขนาดนี้ก็ยังนิ่งเฉยกัน
อ๋อ
ไปแน่ครับ
อันนี้จะเป็น adventure อีกว่าเนี่ย <laughs> ฮะ
คือไม่ต้อง adventure หรอกครับ
จะรวมตัวกันหรือ หรือว่าจะจำเพาะทนายรณรงค์นี่แหละคนเดียวพอ
ก็ ก็เฉพาะผมนี่แหละครับ
อ่า
ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของเหยื่อเท่ากับผมแล้วครับ
อ่า ที่แสดงมีคนร้องเรียนในในมือนี่ ที่พูดตอนต้นเนี่ยเยอะใช่ไหมตอนนี้นี่
สะสมมาหลายปีมีเยอะครับมีมหาศาลถ้าเราประกาศตู้มันจะไปวันไหนมากันบานครับ
อ๋อ
ก่อน
ฟังไปโทษนะคุณเหมียวฟังไปฟังมาเห็นบอกว่า จะ ไปถึงขนาดว่าออกหมายจับหม่องชิตูซอชิตูนวดเลยเหรอฮะ ยังไงกันแน่ครับข่าวสับสน
คือ กระบวนการตามกฎหมายนะครับเรื่องกฎหมายฟอกเงินเนี่ยใครที่รับเงินของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไว้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเอาไปอ้างว่าเป็นค่าใช้จ่ายอะไรก็ตาม
อืม
คุณก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไทยไม่ใช่ว่าคุณมาลอยหน้าลอยตาว่าคุณอยู่ประเทศอื่นแล้วคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรคนไทยเสียหายต้องห้าแสนกว่าชีวิตห้าแสนกว่าครอบครัว วันละแปดสิบล้านคุณยังนิ่งเฉยได้ถ้าผมรู้ว่ามันเป็นเพราะว่ามันมีหน่วยงานไม่ขยับเนี่ยพวกผมรวมตัวกันไปตั้งนานแล้วต้องขอบคุณ
อืม
หลายๆหน่วยคนที่ออกมาพูดทำให้เรารู้ว่าเออที่แท้มันอย่างนี้นี่เอง
ขอบคุณหลิวจงอี้ด้วยนะ <laughs> อ่า
ขอบคุณมากๆเลยครับผมเพิ่งรู้ว่าพอมันมีความขยับจากประเทศอื่นมามาช่วยกันทำผมผมดีใจนะครับที่แม้มันจะช้า
อืม
ที่ผมต้องไปที่ต้องรวมกันไปเนี่ยคุณสำราญ
ครับ
ผมไม่อยากให้มีคนโดนเหมือนผมอีก
เดี๋ยวตกลงจะไปไหนก่อนเพื่อนเนี่ยนะฟังแล้วนี่
ผมกำลังดูอยู่ว่าหน่วยงานไหนที่เขาต้องรับผิดชอบอย่างเมื่อเช้าเนี่ยทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็กำลังขยับแล้ว
ครับ
ผมก็จะต้องจับตาดูผมไปแน่นอนถ้าตรงไหนที่ผมรู้สึกว่ามันติดขัดเนี่ย
อืม หรือว่ากำลังทำไม่ดีไม่ร้าย นะกำลังจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับชนที่อะไร ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งประมาณนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับประชาชนจะอดทนรอมาหลายปีกับคำตอบที่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าวันนี้เราเห็นว่ามันทำอะไรได้ส่วนจะจับได้ตาม ขั้นตอนทางกฎหมายไหมก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานของ
ครับ อืม
คือตามกฎหมายเนี่ยเราสามารถออกหมายจับผู้นำชนกลุ่มน้อยของประเทศเพื่อนบ้านได้ใช่ไหมคะ
นะ ได้เหรอทนาย
ผิดชอบอะไรเลยเหรอ
ไม่แล้ว
เราออกหมายจับตามกฎหมายประเทศเราเขาเข้ามาเมื่อไหร่ก็ต้องจับกุม
อื
อืม
ม แต่ถ้าเขาไม่ได้เข้ามาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถูกไหมคะ
มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะมีมาตรการในการบีบบังคับหรือมีวิธีการอย่างไรบ้างผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอกครับ
คือเขาต้องมากระทำผิด ที่บ้านเราด้วยไหม เขาข้ามเขตมาอย่างเนี้ย จู่ๆถ้าเขาอยู่ที่เมียวดีอยู่ที่ชเวโกโกแล้วเราจะออกหมายจับเขาเนี่ยทำได้เหรอทนาย
อยู่ที่ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าให้สามารถดำเนินการตามกฎหมายไทยได้ไม่ว่าจะเป็นพรบคอมพิวเตอร์หรือความผิดฐานสมคบร่วมกันฟอกเงินก็เงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันวิ่งไปที่นู่นไม่ใช่เหรอเราก็ตามเส้นไปสิว่ามันตามได้แค่ไหนแล้วเงินสุดท้ายมันเอาไปจ่ายใครมันเป็นค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
อ่า ชัดๆนี่
ถ้าอยู่ในเมืองไทยโดนรวบกันหมดแล้วแต่เพราะอยู่ต่างประเทศถึงได้ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีคุ้มครองคนของเราสิครับ
อืม ครับครับเข้าใจเจตนาแต่ว่าโดยกฎหมายนี่ฟังตามทนายรณรงค์พูดแล้วนี่คือสามารถทำได้ ออกหมายจับ ซอชิตตูหม่องชิตตูนี่ได้ประมาณนั้นใช่ไหมครับ แต่ต้องมีแน่นอนแหละ
หน่วยงานที่รายงานเกี่ยวกับคือครับจากข้อมูลที่ของสภาความมั่นคงรายงานมา
อ่า
แล้วก็ข้อมูลที่ทางคุณโรมออกมาเปิดเผยบางส่วนก็ต้องใช้ประกอบกันก็ต้องไปสืบสวนเพิ่มแต่เงินเกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงินที่ได้จากการกระทำความผิดมันวิ่งเข้าไปหาใครบ้างล่ะอยู่ๆเขาเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าเช่าพื้นที่ค่าใช้จ่ายในการจ่ายตรงนั้นตรงนี้
อ่า อืม ครับครับ ดูเส้นเงินด้วยว่างั้นเถอะ
อยู่เมืองไทยยังโดนรวบได้เลย มันเป็นไปตามกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าเขาอยู่อีกพื้นที่หนึ่งเขาถึงไม่สามารถทำได้โดยเขาอ้างว่ากฎหมายเราไปไม่ถึงแต่ถ้าเราจริงจังเนี่ย
อืม อ่า
เขาก็ไม่ต้องเข้ามาประเทศเราเหมือนกัน
ตอนนี้ในเพจของคุณรังสิมันต์โรมน่ะนะคุณหมิว
ค่ะ
ออกหมายจับ ซอชิตตูแล้วนะ
อา คือจี้ให้รัฐออกหมายจับ
<laughs> ทำทำเป็นออกหมายจับเลย
อา
เออนะ เอาเป็นว่าทนายรณรงค์ก็จะไปในบางหน่วยงานกำลังเล็งพิกัดอยู่นะ ว่าจะไปเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่เดินหน้าแน่
ใช่ ไม่ คุณสำราญไม่ต้องกลัวหรอกครับประชาชนห้าแสนกว่าครอบครัวเนี่ย เขาไปแน่ครับ ที่ผ่านมาเขาทำอะไรกันไปบ้างแล้วครับผู้เสียหาย
อืม อืม
เราแค่ประกาศว่าจะไปเนี่ยมากันบานอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ห้าแสนกว่าที่เป็นเคส แต่ถ้านับเป็นครอบครัวมันก็เป็นหลักล้านนะครับ ที่ได้รับผลกระทบ
ครับ แต่ท่านทนาย
ยัง
ถ้าเขารู้ว่ามีตำแหน่งตรงไหนที่มันทำให้เรื่องเหล่านี้มันจบได้หรือมันขยับได้เขามาแน่ครับ
รณรงค์ ครับ อืมอืม
ล่าสุดหม่องชิตตูเองก็ออกมาประกาศว่าจะช่วยทางการไทยปราบจีนเทานะ
ใช่ใช่
คุณรณรงค์ค่ะ เชื่อไหมคะ
และที่ผ่านมาแล้วครับทำไมถึงไม่ทำอะไรกันพอโดนตัดน้ำตัดน้ำมันไอ้ตัดไฟฟ้าตัดน้ำมันตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตถึงได้ร้อนรนกันก็แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณให้การสนับสนุนคนที่ตุ๋นคนไทยมาโดยตลอด
ครับ
รัฐบาลไทยต้องคุ้มครองพวกผมด้วยนะครับพวกผมเป็นพลเรือนของประเทศไทยนะครับโดนคนอื่นกระทำก็ต้องไปเอาคืนมาให้ผมนะครับ อย่าปล่อยให้คนที่หลอกพวกเราลอยหน้าลอยตามแม้จะอ้างมาอยู่ประเทศอื่นก็ต้องหาวิธีการเอามาให้ได้
จริงๆเนี่ยทนายรณรงค์
เอามาดำเนินคดีตามกฎหมายไทยให้ได้
จริงๆทนายรณรงค์คงจะหมายถึงว่าไม่จำเพาะหม่องชิตูหรอกใครก็ตามนะจะพันเอกหรือพลจัตวาอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ฝั่งโน้นเนี่ยแต่มีพฤติกรรมอย่างนี้ ก็ต้องอยู่ในเป้าหมายด้วยถูกไหมฮะหม่องชิตูแค่เป็นตัวละคร
ถูกต้องครับ
ที่หยิบยกขึ้นมาเท่านั้น อืม
ถูกต้องครับต้องเอาให้หมดครับให้เราเห็นว่า ประเทศไทยอ่ะคุ้มครองพลเรือนไทยอย่างเต็มที่ในทรัพย์สิน ต้องให้เห็นอย่างนั้นนะครับ
อ่า
ไม่งั้นเราจะอยู่กันยังไงครับทุกวันนี้ก็มีแต่คนหวาดผวาไอ้เรื่องความเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่ในมุมทางกฎหมายเนี่ยเงินที่มันไหลเข้าไปอ่ะแล้วมันเอาไปจ่ายตรงนั้นตรงนี้ในพื้นที่เขาอ่ะ คุณจะบอกคุณไม่รู้เลยเหรอว่าพวกนั้นมาตั้งฐานบัญชาการคอลเซ็นเตอร์ตุ๋นคนไทยเอาเงินคนไทยไปจ่าย อะไรของตามในพื้นที่คุณอย่างสบายใจเฉิบอ่ะ
นี่ มีท่านผู้ชมบางท่านบอกว่ายื่นนายกเลย ไม่ต้องไปหน่วยงานเล็กๆ <laughs> คิดไงฮะ
นายกท่านก็ทำอยู่แต่ว่า
อ่า
ผมว่าผู้บังคับบัญชาแต่ละหน่วยที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยสายตรงกว่า ถ้าจะไม่ทำหรือจะทำล่าช้าอยากให้ตอบคำถามเนี่ยแล้วมองมาที่เหยื่อด้วย
เอา ครับครับเอาละคุณหมิวมีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ ครบถ้วนแล้วค่ะ
ไม่มีนะ ขอบพระคุณนะคุณณรงค์เดี๋ยวจะจับตาดูว่าจะทำอะไรได้แค่ไหนอย่างไรนะครับขอบพระคุณนะครับที่ร่วมรายการนะครับ
ขอบพระคุณท็อปนิวที่ติดตามเรื่องนี้ด้วยครับช่วยตามให้สุดด้วยนะครับตามแทนอีกห้าแสนคนด้วยนะครับ
โอเคครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรม
ก็เป็นความ เป็นความปรารถนาดีนะแต่จะทำได้แค่ไหนอย่างไรนะมันก็เป็นแง่มุมทางกฎหมายด้วยนะแต่ที่คุณณรงค์วรณรงค์พูดก็มีมุมอยู่นะ แต่ว่าถ้าพูดถึงหม่องชิตตูท่านผู้ชมเขาเป็นอะไรนะเป็นผู้นำกะเหรี่ยงที่มีอิทธิพลบารมีมากที่สุดในตอนนี้
ค่ะ
อยู่ที่เมียวดี
ใช่
นะเป็น ผู้นำกองกำลังเอ่อ บีจีเอฟ
บีจีเอฟ ค่ะ
นะกองกำลังคุ้มกันชายแดน
ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น M เอ่อ เค เอ็น เอ
อ่าคือ คล้ายๆว่าเป็นเขาเขาเป็นกองกำลังที่อยู่กับทางรัฐบาลเมียนมา เขาช่วยเขาเป็นตัวกลาง ประสานประโยชน์ทั้งจีนทั้งเมียนมา แล้วก็พูดตรงๆก็คือ กับไทยเราด้วย นะแต่ว่านั่นแหละครับใครทำผิดก็ว่าไปตามกฎหมาย จับตามองกันต่อไปแล้วครับเรื่องการปิดแนวรบการตรึงแนวรบด้านตะวันตกก็ยังไม่จบนะเรื่องนี้เราเพิ่งเริ่มต้นเมื่อวันที่ห้านี้เอง
ค่ะ
ให้เวลารัฐบาลนิดหนึ่งนะครับในการจัดการ
เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่